ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอ้ยขอบคุณพี่ปุ้มมากพี่ปุ้มนี่เป็นสายที่สองของยอดแล้วก็พูดตรงๆว่าอยากจัดรายการประมาณเนี้ยมานานแล้วอย่างน้อยๆก็ถือว่าให้พวกเราได้มีเรื่องได้มาพูดคุยกันพี่ปุ้มอยู่จังหวัดไหนครับ
<chuckles> อยู่พิษณุโลกค่ะ
โอ้อยู่พิษณุโลกจริงๆพื้นเพผมก็เป็นคนเพชรบูรณ์นะเพื่อนผม
อืม
ก็ไปเรียนที่มนมนเรศวรทั้งแก๊งเลย อืม
ค่ะ
พี่ปุ้มจบที่นเรศวรด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะจบมชค่ะ
มชเชียงใหม่
เชียงใหม่ค่ะ
โอ้เด็กเด็กเชียงใหม่เขายังเรียนเก่งเนี่ยพวกผมเป็นเด็กหลังห้องไม่ค่อยจะฉลาดกันเท่าไร
ไม่จริงไม่จริง <chuckles>
<chuckles> โอเคพี่ปุ้มมีเรื่องอยากจะเล่าให้น้องฟังเรื่องอะไรบ้างครับ
เออเอาเป็นแบบว่าเหมือนเป็นนิทานดีกว่าเนาะแต่ว่า
ได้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 
ไม่อยากจะพาดพิงอะไรแบบเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ครับเอาเลยครับ
ก็พี่อยู่มน ก็คือ สอนที่นี่ค่ะ
อ๋อเป็น
แล้วก็เป็นอาจารย์ค่ะ
คือเป็นอาจารย์อ๋อครับผมครับผม
ค่ะ ก็ มีเรื่อง อันนี้ เน้นว่าเป็นนิทานเล่าสู่กันฟังดีกว่าค่ะ
อ่า นิทานนิทานครับ
ค่ะ นิทานค่ะ ก็ ก็มี อาจารย์ใหม่อาจารย์ใหม่ใหม่ๆเลยแบบว่า ยังอายุน้อยๆอะก็เข้ามาเป็นอาจารย์อยู่
ครับ
ซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ในส่วนของ ที่ต้องดูแลค่ะอาจารย์ใหญ่ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็ทำงานไปทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยแล้วก็พอดี มีเช้าวันหนึ่ง ก็ อันเนี้ยเป็นภาควิชาหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบอาจารย์ใหญ่ ก็จะในคณะหนึ่งเนี่ยจะมีหลายภาควิชา
อืม อืม
พอเช้ามาอาจารย์คนเนี้ย ก็ มีแบบว่าเสียงมาว่าแบบภาคเนี้ยมีเรื่องมีเรื่องอะไรเงี้ยก็คือภาคที่เขาอยู่ เป็นภาคที่รับผิดชอบเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ค่ะ
อืม
แล้วก็อาจารย์ภาคอื่นเขาก็มาเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืน เมื่อคืนเนี้ยพอดีว่ามีอาจารย์ที่เขาอยู่ดึกๆอยู่ดึกแบบเที่ยงคืนเลยค่ะ แล้วเขาก็อยู่ในส่วนชั้นที่มีอาจารย์ใหญ่นอนอยู่ ก็คือนอนแบบให้เด็กนักศึกษาแพทย์ผ่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็นอนอยู่คือเป็นห้องห้องใหญ่ๆปกติเลยแล้วก็
ครับ
ด้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นห้องพักอาจารย์ ซึ่ง อาจารย์คนนี้เขาทำงานดึก
ครับ
เขาทำงานดึกแล้วเขาก็ประมาณเที่ยงคืนเขาก็ลงลิฟต์ ลิฟต์ตัวเนี้ยอยู่หน้าห้อง อาจารย์ใหญ่พอดีเลยค่ะ
อืม
พอเสร็จแล้วพอเขาเปิดลิฟต์ ก็มีรปภเดินสวนออกมา เขาก็เลยถามรปภเพราะว่ากฎของตึกนี้คือรปภห้ามขึ้นตึก
อืม
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามรปภต้องอยู่หน้าตึกชั้นล่าง เสมออย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์คนนี้เขาก็เลยตกใจเขาก็เลยถามว่าเอ้ารปภเข้ามาทำไมขึ้นมาทำไมครับ
อืม อืมอืม อืม
เขาไม่ให้ขึ้นตึกนะรปภก็
อืม
บอกว่า อาจารย์ครับห้อง518ไปทางไหน
อืม
เนี่ย อาจารย์คนนั้นก็แบบ เอะใจแหละก็ ไม่มีอะไรเขาก็บอกไม่มีอะไรตอนนี้เหลือผมคนเดียว ผมกำลังจะกลับแล้วรปภปะลงลิฟต์ด้วยกันรปภก็ไม่ยอมค่ะว่าไม่ครับอาจารย์ห้อง518ไปทางไหน
อืม อืม อืม
อาจารย์เขาเลยเอะใจก็เลยถามรปภว่าทำไมมันมีอะไรเขาบอกว่ารปภบอกว่า
อืม
มีอาจารย์คนนึงโทร ไปที่ ตรงรปภชั้นล่าง
ครับ
ว่าให้มาช่วยยกของให้หน่อยเขายกไม่ได้มันหนัก
อืม
อาจารย์คนที่เจอรปภบอกไม่มีอะไรไม่มีคนแล้ว ป้าลงไปกับผมเถอะเชื่อผมเนี่ย
อืม
รปภก็ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมก็เลยบอกเดี๋ยวผมบอกลงไปกับผมก่อนนี่
อืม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 
ก็ลงไป ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วพี่อาจารย์คนเนี้ยเขา ก็แบบเงียบไว้ แต่รปภอ่ะเขา ก็ยังติดใจอยู่ค่ะว่าเขาไม่ได้มาช่วยยกของ พี่เขาเลยถามว่าใครโทรมาหารปภบอกว่าเป็นอาจารย์ครับเสียงผู้ชายแก่ๆบอกว่ามาช่วยยกของหน่อย มันหนักผมยกไม่ขึ้น
อืม
ทีนี้มันก็แบบข่าวมันก็มาจากรปภเนี่ยค่ะเขาก็มารายงานเจ้าหน้าที่ไปนู่นไปนี่พอเช้ามา ถึงหูหัวหน้าภาคของภาคเนี้ยค่ะ
อืม
หัวหน้าภาคท่านนี้ก็ ตกใจ ก็เลย รีบสั่งเจ้าหน้าที่ว่า ไปดูอ่างดองอาจารย์ใหญ่เดี๋ยวนี้
อืม
มีอะไรทับท่านไว้ เพราะห้องที่รปภรับสายอะค่ะห้องนั้นอ่ะก็คือห้องอาจารย์ใหญ่
อืม อืม
ซึ่งไม่มีคนมีแต่อาจารย์ใหญ่นอนอยู่
อืม
แล้วก็ คือ มันเป็นไปได้ยังไงที่มีสายลงมาตอนประมาณเที่ยงคืน หรือก่อนเที่ยงคืนนิดๆที่บอกว่าให้มาช่วยยกของหน่อย เจ้าหน้าที่ตอนเช้าเจ้าหน้าที่ก็รีบไปดูไปค้นอาจารย์ใหญ่สรุปว่ามันเป็น
อืม
เหมือนเป็นเหล็กอะค่ะคืออาจารย์ใหญ่เราจะดองไว้แล้วก็แบบแช่ไว้ในอ่างแบบเหมือนคล้ายๆโลงศพเลยค่ะเป็นอ่าง นี่ก็แช่ไว้แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ต่างๆแบบอวัยวะต่างๆอะทับท่านไว้แล้วก็จะมีแผ่นเหล็กทับอีกทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งท่านน่ะอยู่ใต้สุดเลยอยู่ใต้สุด
อื
เราก็เลยมารื้อดูประวัติว่า
ม
อาจารย์ใหญ่ท่านนี้คือใครอะไรเงี้ยก็จะเป็นอาจารย์ใหญ่ผู้ชายแล้วก็แบบอายุประมาณ60กว่าเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็เลยแบบกรุณาไปยกออกเจ้าหน้าที่เขาเอาอะไรไม่รู้มาแบบทับท่านไว้เต็มไปหมดก็เลย
อืม อ
ต้องยกออืกมาอันนี้คือความ
ม
เป็นนิทานเป็นความเชื่อที่พอหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรรปภก็ไม่เคยได้รับอะไรอีกเลยค่ะ
อืม ผมถามพี่ปุ้มนิดหนึ่งว่าอ๋อคือ
ค่ะ
ทำไมเขาถึงเอาอะไรไปทับคือหมายถึงว่ามีอะไรไปวางปิดเหรอครับ ทำไม
ใช่ค่ะเพราะว่าหนึ่งอ่างดองอะค่ะก็จะมีร่างอาจารย์ใหญ่เต็มร่าง แล้วก็จะมีพวกชิ้นส่วนตับไตไส้พุงอะค่ะ
อืม ครับ
เขาก็แช่รวมกันแล้วก็พอดีมันมีแบบเป็นแผ่นเหล็ก ที่ต้องกั้นระหว่างอาจารย์ใหญ่กับพวกชิ้นส่วนพวกเนี้ย กั้นไว้แล้วมันหนักแล้วมันก็ไปทับร่างท่านเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โฮคือแสดงว่าคนที่น่าจะไปทับเขาน่าจะมองไม่เห็นงี้เหรอครับ
ใช่เจ้าหน้าที่เขาก็เอาไปแบบวางทับไว้เงี้ยค่ะก็
อื ม
ไม่น่าจะแบบได้สนใจอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยทับไว้แช่ไว้อะไรเงี้ยค่ะ
คำถามต่อไปถามว่า รปภเนี่ยเป็นกฎเหล็กของตึกเลยว่า
ค่ะ
รปภ
ใช่ค่ะ
ห้ามขึ้นตึก
ใช่ค่ะก็คือเอาพอห้ามขึ้นตึก สมัยก่อนนะคะแต่สมัยนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเราพอห้ามขึ้นตึกเพราะว่าเราก็คืออาจารย์เขาจะทำงานค่อนข้างดึกกัน เราพอต้องเฝ้าตึก ข้างล่างเสมอไม่ให้มีใครแบบผ่านเข้าออกตอนเวลาเลิกงานเนี่ยค่ะแล้วก็เราก็ห่วงความปลอดภัยของอาจารย์ด้วยว่ารปภหรือเปล่าเองหรือเปล่าอาจจะไม่ดีแบบขึ้นไปอะไรเงี้ยเขาก็เป็นกฎว่าห้ามขึ้นเนี่ยค่ะ
อื ม แต่ว่าไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอะไรว่ารปภห้ามขึ้นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
อืมเหตุการณ์นี้ตั้งแต่ที่พี่ปุ้มอยู่มาเป็นเหตุการณ์แรกหรือว่ามีเหตุการณ์อื่นอีกไหมครับ
เป็นเหตุการณ์แรกที่แบบว่าฮือฮากันค่ะ
อื
<chuckles> นอกนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์แบบเล็กๆน้อยๆที่เด็กๆนักศึกษาเจอ
ม
อาจารย์เจอบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม พี่
ค่ะ
ปุ้มลองเล่าเหตุการณ์ที่เด็กนักศึกษาเจอได้ไหมครับ สักเรื่องหนึ่ง
อ๋อ ได้ค่ะ
อืม
เด็กเจอนี่ก็จะเป็นคือตึกเรามี5ชั้นค่ะ
ครับ ครับ
ชั้นบนสุดเนี่ยจะเป็นอาจารย์ใหญ่คือชั้น5ส่วนชั้นอื่นๆเนี่ยจะเป็นของภาควิชาอื่นๆ
อืม
ซึ่งอาจารย์ภาคอื่นๆเนี่ยเขากลัวผีอยู่แล้ว
อืม
เขาไม่ค่อยยุ่งกับภาคที่อยู่ชั้น5เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มาขึ้นมาชั้น5แน่นอน ทีนี้ เขาก็จะมีแบบว่า พอเขาจะอยู่ชั้น3ภาควิชาอื่นอยู่ชั้น3เนี่ยค่ะ
ครับ
บางทีแล้ว เขาก็จะ ได้ยินเสียง แล้วก็มีห้องห้องหนึ่งที่เป็นห้องที่แบบห้องโถงกว้างๆของชั้น3ก็จะมีแบบ เขาจะเห็น คนไปนั่งอยู่ตรงขื่อตรง
หือ
ขื่อ ในห้องนั้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นประจำแล้วก็เด็กก็จะเห็นเป็นประจำ
อืม
แล้วก็ลิฟต์ของตึกเนี้ยค่ะเขาจะเปิดชั้น3ทุกครั้งโดยไม่มีใครกด
หือ
ค่ะพวกเราก็เลยรู้ว่าถ้าสมมติลงมาจากชั้น5อย่างเงี้ยค่ะเราจะกดชั้น1มันจะเปิดชั้น3โดยไม่มีใคร
เปิด อืม
อย่างเงี้ยบ่อยมาก พอหลังๆมาตอนปัจจุบันเนี่ยค่ะพอเราลงมาจากชั้น5ปั๊บ
อืม
พอเปิดชั้น3ปั๊บเราก็จะยิ้มทันทีแล้วบอกว่าเชิญค่ะ แล้วลิฟต์ก็จะปิดค่ะแล้วก็ลงไปชั้น1อย่างเงี้ยค่ะเป็นประจำ
อืม โอ้โฮ แล้ว
ค่ะ
ชั้น3มีอะไรเหรอครับ
ชั้น3เนี่ยเหมือนกับว่าคือ ชั้น3เด็กๆกับอาจารย์ที่อยู่ชั้น3อ่ะเขาก็โทษชั้น5ว่า อาจารย์ใหญ่หรือเปล่าที่มาเหมือนมากวนชั้น5ชั้น3
อืม อืม
อาจารย์ชั้น5ก็บอกว่าไม่จริงอาจารย์ใหญ่ไม่เคยทำร้ายใครเพราะว่าอาจารย์ใหญ่แบบจิตบริสุทธิ์มากในการบริจาคร่างเขาไม่หลอกใครหรอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
<laughs> ก็เป็นความ คืออาจารย์ชั้น5เนี่ยที่คอนแทคกับอาจารย์ใหญ่โดยตรงเนี่ยไม่เคยมีใครเจอค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเคารพอาจารย์ใหญ่เหล่านี้มากแต่ว่าอาจารย์ภาคอื่นๆเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้สตอรี่ของเราเท่าไหร่เขาก็จะแบบมโนเหมือนมโนไปเองว่า ต้องเป็นอาจารย์ใหญ่ มาหลอกเขาหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้วทำไมจะต้องเปิดแค่ชั้น3อย่างเดียวชั้นอื่นได้ไหมครับ
ไม่มีค่ะเปิดแค่ชั้น3ค่ะ
เราก็ไม่รู้เหตุผลเลยว่า
เราก็ไม่รู้ใช่แต่ชั้น 3เนี่ย
ทำไมต้องเป็นชั้น
เจอบ่อย หมายถึงเจอแบบเหมือนเป็นคนนั่งอยู่บนขื่อตรงแบบตรงตึกแบบเพดานเงี้ยค่ะเด็กๆเขาจะมาซ้อมกิจกรรมกันบ่อยแล้วตอนคืนอย่างเงี้ยบางทีเขาแหงนขึ้นไปเขา ก็วิ่งออกมาเลย เป็นประจำค่ะ ที่เด็กเล่านะคะ
อืม ครับผม แล้ว
ค่ะ
คือนอกจากนี้เนี่ย มีเรื่องเกี่ยวกับ ที่อาจารย์โดนไหมครับที่นอกเหนือจากนี้อยากให้เล่าให้ฟังครับ
ส่วนมากแล้วจะเป็น เด็กๆที่มาเล่าต่อ ให้อาจารย์ฟังมากกว่าค่ะคือเด็กๆเขาจะอยู่ดูแลบดึกๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ใหญ่ยังอยู่ชั้น5แล้วก็เด็กๆเวลาเขาก่อนสอบอ่ะเขาก็จะขึ้นไปดูอาจารย์ใหญ่กันเขาจะดูกันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ บางทีก็จะมีเสียง เด็กหัวเราะ
หือ
ซึ่ง ซึ่ง ในห้องนั้นน่ะนอกจากอาจารย์ใหญ่ที่นอนอยู่แล้วเนี่ยก็ยังมีเด็กที่เป็นโหลดองอะค่ะ
หือ
โหลดองของเด็กแบบในการเจริญต่างๆ1 เดือน2 เดือน3 เดือนก็ดองไว้ในโหลแล้วก็เก็บไว้ในตู้ เนี่ยค่ะ
อื้อฮือ
เด็กๆพวกเนี้ยที่มาดู แลบกันก่อนสอบเนี่ย เขาก็จะชอบมาเล่าว่าหนูได้ยิน เสียงเด็กหัวเราะ หนูได้ยินเสียงแบบฝีเท้าวิ่งแบบเหมือนวิ่งเล่นอ่ะเหมือนเด็กวิ่ง
อืม
วิ่งไปวิ่งมาเด็กหัวเราะอะไรเงี้ยตอนกลางคืนอยู่บ่อยๆแล้วเขาก็จะกลัวกันแล้วพอเช้ามาก็จะมีของเล่นมาวางไว้ตรง
อืม อืม
ไอ้ตรงโถดองเด็กดองอะค่ะ
ครับ
เสมอ พวกอาจารย์ก็บอก ก็เก็บทุกทีเก็บของเล่นบางทีก็จะเป็น รถบ้างทหารบ้างอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยค่ะเด็กเขาจะเอามาให้น้องๆ
อืม
เขาบอกเอามาให้น้อง ค่ะ
โอ้โฮแล้วแบบนี้ตัว พี่ปุ้มเองเคยเจอกับตัวเหตุการณ์อะไรบ้างไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
อืมคือ
ไม่เคยเลย
ที่ไม่เคยอาจจะเป็นเพราะว่าคือไม่ได้อยู่ดึกด้วยไหมครับ
อยู่ดึกแต่เราไม่กลัวค่ะ
อืม
เพราะว่าเราอยู่กับท่านมาตลอดอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือ โทษนะครับแสดงว่าพี่ปุ้มเป็นคุณหมอใช่ไหมครับ
เป็นสอนนิสิตแพทย์อีกทีหนึ่งค่ะ
ก็เขาเรียกว่าอาจารย์หมอ
ไม่ใช่หมอแต่เป็นอาจารย์ที่แบบเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ที่สอนนิสิตแพทย์ผ่าค่ะ
อืมแต่ไม่ได้เรียกว่าอาจารย์ของหมอใช่ไหมครับผมเรียกไม่ถูก
เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์
เฉยๆเลยนะคะ
ที่สอนหมอ อ๋อครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีอีกสักเรื่องสุดท้ายไหมครับ <chuckles> อีกขออีกสักเรื่องหนึ่ง
อีกสักเรื่อง อีกสักเรื่องน่าจะเป็นเรื่องที่เจอกับตัวที่เป็นแบบญาติพี่น้องเรามากกว่า
อืมๆๆๆอยากฟังครับอยากฟังครับ
ก็จะเป็นในส่วนของพอดีว่าคุณย้อนไป10 กว่าปีค่ะคือคุณยายเสีย
ครับ อืม
คุณยายที่แบบสนิทและรักมากแล้วเขาก็รักเรามากเหมือนกันเสีย
ครับ
เสร็จแล้ว เราก็เวลาก็ผ่านไปประมาณสัก2-3 ปีอะค่ะ แล้วพี่เป็นคนที่ ต้องคือพี่อะบ้านอะ ไม่ได้อยู่พิษณุโลก
อืม
พี่บ้านอยู่ต่างจังหวัดแล้วพี่มีหลายบ้านเพราะฉะนั้นพี่จะต้องวิ่งดูแลบ้านจังหวัดนี้ทีจังหวัดนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ
ว่าดูแลคุณพ่อคุณแม่
อืมครับ
แล้วก็ มีอยู่คืนหนึ่งคือพี่เหมือนกับพี่อะ แบบเหมือนลักษณะการนอนของพี่อะ พอนอนปั๊บถ้าเหมือนมีอะไรมากวนอะใจพี่มันจะเต้นมันวาบวาบอะมันวาบหนึ่งสองสามแล้วก็จะวาบทั้งตัวเหมือนชาทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วพี่ก็จะสลัดหลุดทุกที
หือ
แต่วันนั้นน่ะ
อืม
จะสลัดแล้วหลุดเหมือนคล้ายๆโดนผีอำอ่ะแต่พี่ไม่เชื่อว่ามีผีอำจริงในโลกนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อาโดนผีอำ อืม
เหมือนกับแบบนอนทับเส้นหรือว่าเราเหนื่อยมากร่างกายเราไม่ไหวอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นแต่คืนนั้นน่ะ เป็นคืนที่ไม่ไหวแล้วอ่ะสลัดไม่ได้แล้วเอาให้มันชาทั้งตัวไปอย่างนี้แหละช่างมันเถอะ
อืม
ก็นอนอยู่อย่างนั้น สักพักหนึ่งคือพี่ตื่นอยู่แล้วก็แบบลืมตาในความมืด สักพักหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนจูนคลื่น ในหูเราเลยค่ะ
อืม
เหมือนคลื่นวิทยุที่มันยังหาคลื่นตรงๆไม่เจออะค่ะ
เสียง ซื่อ ๆ ๆ อย่างงี้เหรอครับ?
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วสักพักหนึ่งมันเราก็เงียบ แล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนแก่คนหนึ่ง ถามพี่ว่า
อือ ๆ
เดินทางตลอดเลยเหนื่อยไหมลูก
อืม
พอพี่ลืมตาปุ๊บเฮ้ย เสียงยาย เสียงยายพี่เองอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนกับที่พูดกับท่านแต่ว่าไม่ได้เหมือนพูดในใจอะค่ะ
อืม
ทั้งที่พี่ลืมตาอยู่ในความมืดเนี่ยพูดในใจว่า โอ๊ยยายไม่เหนื่อยหรอก ก็ต้องไปก็จำเป็นต้องไปไม่เหนื่อยหรอกสบายมากก็บอกงี้แล้วก็เลยถาม ยายว่าแล้วยายล่ะเป็นยังไงบ้าง
อืม
แกก็จะพูดคำเดิมๆที่เราเจอแกบ่อยๆโอ๊ยยายก็อย่างนั้นแหละนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักพักหนึ่งก็คุยกันว่าโอ๊ยยายคิดถึงนะอะไรเงี้ย เสร็จ มันก็จะเป็นเสียงจูนคลื่นเหมือนคลื่นมันไม่ติดแล้วอะค่ะ
ครับ
ก็เลยถามยายว่า ยายพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเอาใหม่ฟังไม่ออก
อืม
แล้วก็จะมีเสียงสุดท้ายของยายคือเฮ้อ แล้วทุกอย่างมันก็โล่งคือตัวโล่งไปหมดเลยคือจากอาการชาอย่างนั้นน่ะ นอนชาอยู่อย่างนั้นน่ะมันหลุดหมดเลยแล้วเราก็ลุกขึ้นมา
อืม อือฮึ
พี่ยังลุกขึ้นมาแล้วก็จดในมือถือว่ายายมาหาเราพูดอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยจดอยู่ในมือถือนะปัจจุบันยังไม่ได้ลบเลยอ่ะ
อืม อื้อฮือ
อันเนี้ย ก็คือแบบไม่น่าเชื่อว่าแบบเราจะได้ยินเสียง
ครับ อืม
ตกใจเหมือนกันค่ะ
อืม คือตัวพี่ปุ้มเนี่ย แสดงว่า มี เอาจริง ๆ แล้ว คิดว่าตัวเองมีญาณเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไหมครับ? ญาณพิเศษอะไรพวกเนี้ย
พี่ว่าพี่ไม่มีแต่ว่าจะเป็น
อืม
ญาติพี่น้องมากกว่า แต่ถ้าจะเป็นคนอื่นๆที่เราไม่รู้จักอ่ะพี่ว่าพี่ไม่มีค่ะ
อืม ถามนิดหนึ่งว่า อย่างพี่ปุ้มเนี่ย มีโอกาสเข้ามารับชมเพจยอช แสดงว่าก็ต้องสนใจเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องด้วยใช่ไหมครับ?
หรือว่ามีเก็บสะสมไหม
เพิ่งเริ่มเลยค่ะ
อืม
เพิ่งเริ่มเลยคือในชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสนใจพระเครื่อง
อืม
แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่เริ่มมาจากไหน
อืม
คือเมื่อสิ้นปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่พี่เข้ากลุ่มของยอดเศรษฐี
อือๆๆ
พฤศจิกายน เพราะว่าไม่รู้ยังไงพี่เห็นภาพของหลวงปู่ศิลา
อืม ครับ
แล้ว พี่รู้สึกแบบ ดีจังเลยอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกแบบโหศรัทธาจังทั้งๆที่พี่ยังไม่รู้จักเลยว่าท่านคือใคร
อืม อืม
ใช่ค่ะแล้วก็จากนั้นก็คือก็เริ่มดูเริ่มศึกษาดูอะไรเงี้ยค่ะเริ่มเข้ากลุ่มเริ่มว่าเขาทำอะไรกันบางทีเขาพูดกันแบบ
อือๆๆๆๆ
อะไรอะเขาพูดอะไรกันเหมือนคนละภาษากับเราเลยอะแล้วก็แบบเพิ่งแบบมาเริ่มเรียนรู้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้แล้วพี่ก็แบบโอ้รู้สึกศรัทธาหลวงปู่มากๆซึ่งไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นขนาดนี้ค่ะ
อืม อืม แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย เรื่อง กับพระกับเจ้าการทำบุญเราก็ทำบุญไปตามวิถีของชาวพุทธเรื่อยเรื่อยไปใช่ไหมครับแต่ว่า
ปกติ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในโลกออนไลน์ที่มีกลุ่มพระเครื่องอย่างยอดเศรษฐีก็เพิ่งเข้ามาเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ค่ะ
เออแล้วตอนนี้มีวัตถุมงคลของหลวงปู่หรือว่าพระเกจิอะไร อยู่ไหมครับในการครอบครอง
มี ส่วนใหญ่นี่จะของหลวงปู่ค่ะ
มีแต่หลวงปู่ศิลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างรุ่นยอดเศรษฐีประมาณนี้ไหมครับ
น่าเป็นสีมีบ้างค่ะ
อืม
แต่เสมาไม่ทันนะคะ
<chuckles> แสดงว่าเดี๋ยวนะครับเพิ่งเข้ามา
<chuckles>
ในกลุ่มเมื่อปลายปีก็เริ่มเช่าบูชามาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โฮ ครับแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเอฟ เหรียญไข่ ได้บ้างไหมครับ
เหรียญไข่ได้ค่ะ
โอ้
ได้บ้างค่ะ
ครับได้มา Fast Track ที่ขอนแก่นไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
อ้ออาจจะไกลติดงานด้วยอะไรด้วย
ใช่ค่ะ
อืมครับผมถามจริงๆว่าถ้าให้เลือก พระหนึ่งองค์ขึ้นคอเนี่ย ตัวพี่ปุ้มอยากจะนิมนต์เหรียญไหนรุ่นใดเนื้ออะไรขึ้นคอครับ
ขึ้นคอใช่ไหมคะ
อาแบบแขวนเดี่ยวองค์เดียวเลย
ขึ้นคอพี่ชอบปิด พี่ชอบปิดตาค่ะ
ปิดตา
ค่ะ
ปิดตาชอบเนื้อไหนหรือว่าเนื้อไหนก็ได้
เนื้อไหนก็ได้ค่ะ
ขอให้เป็นปิดตาแสดงว่าตอนนี้ยังไม่มีปิดตา
ไม่มีค่ะ
อืมครับผม ก็ยังไงก็ขอให้ได้ปิดตาเร็วๆนะครับ <chuckles>
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้ปิดตา ราคาก็ราคาไม่แรงเลยถ้าเทียบกับ เมื่อตอนเปิดตัวใหม่ๆเปิดตัวใหม่ๆรายการล่างสุดนะครับพี่ปุ้มรายการ10
ค่ะ
รายการ9เปิดกันมา10,000กว่าบาทตอนนี้น่าจะเหลือแค่ประมาณสักหลัก5,000 6,000เนี่ยผมว่าก็ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ใช้ได้แล้วก็กว่าพระจะออกเนี่ย กว่าพระจะออกเดือนเมษาราคาก็ไม่รู้ว่าจะราคามันจะขยับไหมแต่ผมเชื่อว่า ยังไงถ้าเป็นช่วงเดือนเมษาเนี่ยราคาพระน่าจะกระเตื้องขึ้นดังนั้นถ้าเกิดจะเก็บเนี่ย
ค่ะ
ก็ ขออนุญาตเสนอความคิดเห็นก็คืออาจจะต้องเก็บก่อนที่พระจะออกเราน่าจะได้ราคาที่ดีที่สุด
ค่ะ
ครับแล้ว
ได้ค่ะ
ครับผมพี่
ค่ะ
พี่ปุ้มมีประสบการณ์ตั้งแต่เราเช่าวัตถุมงคลไปเนี่ย เรามีประสบการณ์อะไรบ้างแล้วยัง หรือว่า
มี หรือเราคิดไปเองไม่รู้แต่รู้สึกว่ามี
อืมๆอาลอง อีกสักเรื่องหนึ่งครับ
คือพี่ห้อยณตอนเนี้ยพี่ห้อย มนพการค่ะที่เป็นเหรียญมนพการข้างหลังเป็น
ของอาจารย์ต้อม
ไม่ใช่ค่ะเป็นของหลวงปู่ค่ะ
อาๆโอเคครับหลวงปู่ศิลา
ค่ะ ที่เขาบอกว่ามนพการสะท้อนกลับ
ครับ
เหมือนใครคิดไม่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่า เวลาเราแบบ รู้สึกแบบ คนนี้มันคนนี้ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เราไม่อยากเจอเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอมา คือเพิ่งหมาดๆคือ รับสมัครอาจารย์ใหม่ค่ะ
ครับ อืม
แล้วพอดีว่าพี่เป็นหัวหน้าแล้วพี่ อาจารย์คนเนี้ยได้แล้วได้บรรจุมาในของเราแล้วเนี่ยค่ะ แล้วพี่ก็ได้ยินข่าวจากวงในเพราะว่า วงการพวกเนี้ยมันรู้จักกันหมดทั้งประเทศอยู่แล้วค่ะ
อืมครับ
ก็ได้ยินข่าวว่าคนนี้เป็นอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็รับฟังไว้พอรับฟังเยอะๆแล้วมันเหมือนกันหมดเลยในทุกๆสถาบันที่มาบอกพี่
อืม
ก็เลยคิดว่าตายแล้ว ได้ไหมเนี่ยคนนี้อะไรเงี้ยจะเข้ากับเราพวกเราได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จ
อืมครับ
ก็ ได้บรรจุมาเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ พอวันรุ่งขึ้น
ครับผม
อาจารย์ใหม่คนเนี้ย ที่ยังไม่มาทำงานเนี่ยโทรมาบอกพี่ว่า เขาขอสละสิทธิ์
หือ อืม
เขาขอสละสิทธิ์พี่ก็แบบตกใจตอนเช้ามันก็แบบฮะ แล้วพี่ก็กำพี่ยังใส่เหรียญหลวงปู่ไว้อยู่เลยที่
อือๆๆๆ
อยู่ในคอพี่ก็กำแบบอุ้ย ดีจัง
อ
แล้วก็ทุกคนขืองคณะก็จะแบบพอรู้ข่าวก็แบบโล่งใจจังเลยอาจารย์อะไรเงี้ยแล้วบอกดีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ม โล่ง อืม
ที่เจอสดๆร้อนๆเลยค่ะ
อันนี้เราก็ เราก็ไม่สามารถ
เราก็ไม่รู้
เราไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ว่า
ใช
มันก็เป็น
่
<tsk> คือ อย่างที่พี่พูดอะว่ามนต์ประการอะไรนะครับสะท้อนกลับใช่ไหม
สะท้อนกลับ
อะไรก็ตามที่
ใช่
เราอาจจะคิดว่าเป็นสิ่งที่อาจจะเป็น toxic กับความรู้สึกของเราอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันก็จะ
ใช่
พยายามที่จะดีดออกจากตัวเราไปประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โฮวันนี้สุดยอดเลยครับพี่ปุ้ม จริงๆเนี่ยอยากจะฟังพี่ปุ้มเป็นสักชั่วโมงเลยแต่ว่า
ค่ะ โอ้โห
อยากที่จะให้พี่ปุ้มเก็บเรื่องเล่าเอาไว้ยอชจะได้โทรหาพี่ปุ้มบ่อย
ค่ะ ได้ค่ะ
ๆได้ได้ครับพี่ปุ้มครับขอบคุณพี่ปุ้มมากนะวันนี้นะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ขออวยพรให้พี่ปุ้ม ได้